โซเชียลสะดุดตาภาพล่าสุดที่แอฟ ทักษอรลงสตอรี่เอ๊ะทำไมติดตามกันแค่สองคน จากกรณีไอจีของคุณทิมพิธาได้โพสต์ผ่านไอจีที่ชื่อทิมขีดล่างปิตะซึ่งเป็นภาพที่ที่ทิมพิธา โพสต์ภาพคู่แอฟ ทักษอรน้องปีใหม่และน้องๆพี่พิมพ์โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า Good to see you today ซึ่งแปลว่าดีใจที่วันนี้ได้เจอคุณซึ่งหากย้อนไปฟังที่น้องปีใหม่เคยบอกในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองน้องปีใหม่ตอบเรื่องความของแม่แอฟ ทำเอาคนกรี๊ดทั้งสตูดิโอมาแล้วโดยในรายการปุ้ยพิมลวรรณได้ถามน้องปีใหม่ว่าคุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยัง ซึ่งน้องปีใหม่ตอบว่ามีแน่นอนและเมื่อโดนถามว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ น้องปีใหม่ตอบกลับว่าคนใหม่และปุ้ยพิมลวรรณถามต่ออีกว่าอายุน้อยหรืออายุเยอะกว่าแม่ ทางด้านน้องปีใหม่ตอบกลับทันควันว่าอายุเท่าๆกันซึ่งงานนี้ก็ทำเอาด้อมส้มเฮอีกครั้ง เมื่อเข้าไปส่องอายุทิมพิธา สี่สิบสอง ปีส่วนแอฟ ทักษอรอายุ สี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกัน